แต่วันนี้ยังไม่ได้เป็นนายกก็เริ่มเป็นหอกข้างแคร่ก็ทิ่มแทงเพื่อนบ้านแล้วก็สร้างศัตรูรอบตัวแล้ว ถ้าเมื่อใดที่คุณไปแตะต้อง เมื่อใดที่คุณไปแตะต้องคำว่าชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เกิดความเกิดกระบวนการบ่อนทำลายและทำร้ายให้สั่นคลอน เมื่อนั้นแหละคุณจะได้เจอกับพุทธอิสระ
อดีตพระพุทธอิสระได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับนโยบายสุดโต่งของพรรคก้าวไกล ที่นำโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะในเรื่องการพยายามแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และนโยบายอื่นๆที่อาจจะส่งผลกระทบกับความมั่นคงของประเทศ
ฉันก็ไม่เชื่อบอกว่า ไอ้สิบสี่ล้านเสียงเนี่ยมันจะเป็นคะแนนบริสุทธิ์ที่เกิดจาก จากทุกคนมองเห็นประโยชน์ ฉันยังเชื่ออยู่ว่ามันเป็นการสะกดจิตหมู่ด้วยซ้ำฉันยังเชื่อว่ามันเป็นกระบวนการที่จะครอบงำจิตวิญญาณของคนทั้งสิบสี่ล้านเสียงให้เชื่อตามที่เขาเชื่อให้คิดตามที่เขาคิดให้พูดตามที่เขาพูด นี่คือนี่คือสิ่งที่ฉันจับพิรุธได้และจับสัญญาณเส้นทางการเดินนโยบายของเขาได้แล้วก็เชื่ออีกว่า พวกนี้ไม่ได้คิดเอง พวกนี้ไม่ได้คิดเองเขามีกระบวนการองค์กรใหญ่ระดับโลกอยู่เบื้องหลังในการชี้นำความคิดและการกระทำของพวกเขาจึงสามารถครอบงำคนจำนวนมากโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่วันๆเอาแต่ก้มหน้าดูแต่จอสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ในมือ ดังนั้น เมื่อ มันดำเนินการด้วยกระบวนการของคนนอกประเทศแล้วก็เงินทุนจากคนนอกประเทศเนี่ย อันนั้นแหละอันตรายต่อบ้านเมือง นี่ขนาดฉัน ติดตามการให้สัมภาษณ์นักข่าวต่างประเทศ ก็ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็เริ่มชักศึกเข้าบ้านแล้ว เริ่มเข้าไปวุ่นวายกับพม่า <laughs> ไปวุ่นวายกับรัสเซียทั้งที่ทั้งสองประเทศเนี่ย ไทยได้ดุลการค้านะ พอเขาพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยลูกหลานพี่น้องญาติฉันลูกศิษย์ฉันที่อยู่ตามชายแดนพม่าเนี่ยเขาเริ่มโวยออกมาแล้ว บอกว่าเขาว่าไงเขาบอกว่าคุณพิธาไม่ได้เป็นอาชีพพ่อค้า คุณพิธาไม่เคยมาขายของตามชายแดน วันนี้ถ้าเกิดคุณพูดแบบนี้แล้วรัฐบาลพม่าไม่พอใจปิดด่านพรมแดนขึ้นมาสินค้าไทยจะขายใคร คุณพิธาจะรับผิดชอบไหม อย่าลืมว่าปีปีหนึ่งเราได้ดุลการค้าจากพม่าไม่ต่ำกว่า หกพัน ล้านเหรียญหรือ เจ็ดแปดพัน ล้านเหรียญนะ ในช่วงระยะเวลาแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ดุลการค้ามาตลอดแต่ณวันนี้เราจะไปแทรกแซงบ้านเมืองของเขาเนี่ย ถามว่า คุณพิธาคุณพิธาจะหาเงินก้อนไหนเอามาเยียวยากับพ่อค้าแม่ค้าและสินค้าไทยที่ส่งออกไปพม่า อย่าลืมว่าพม่าเขาก็มีตัวเลือกนะเขาไม่จำเป็นต้องใช้ของไทยก็ได้จีนของถูกเยอะแยะ จีนของถูกเยอะแยะแล้วก็เป็นของที่ ที่ซื้อได้ซื้อได้จำนวนมากๆด้วย ไอ้งั้นถ้าเข้าไปวุ่นวาย กับเพื่อนบ้านมากๆเข้ามันก็กลายเป็นว่าเราขออภัยเสือกทุกเรื่อง <laughs> เสือกทุกๆประเทศถ้าอย่างนี้บ้านเมืองเราจะอยู่กับใครเราเราไม่ได้ต้องการมิตรเหรอเราต้องการสร้างศัตรูไปให้ทั่วเลยเหรอ แค่คำให้สัมภาษณ์กับนักข่าวต่างประเทศก็แสดงปฏิกิริยาก่อร่างสร้างศัตรูและชักศึกเข้าบ้านให้สัมภาษณ์ในทางที่มัน ทำลายความสัมพันธ์ รัสเซียเนี่ยเรามีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานตั้งแต่รัชเก้ารัชกาลที่ห้า แล้วเราก็ได้ดุลการค้ากับเขามาตลอดสินค้าต่างๆที่เขาขายให้ไม่ว่าจะเป็นสินแร่พลังงานเขาก็ขายให้ไทยในราคาที่ถูกกว่าประเทศอื่นๆด้วย แต่ถามว่า วันนี้เราไม่เห็นคุณเขาเหรอเราเราจะไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับประเทศเขาในบทบาทของความเป็นประเทศเล็กๆที่เราต้องพึ่งทั้งสองฝ่ายจีนเราก็ต้องพึ่งอเมริกาเราก็ต้องพึ่งยุโรปเราก็ต้องพึ่งทำไมไม่วางตัวเป็นกลางเหมือนที่รัฐบาลแปดปีที่เขาทำมา ค้าขายได้ทุกฝ่าย คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็ไม่ได้ทำตัวเป็นหอกข้างแคร่ก็ทิ่มแทงเพื่อนบ้าน แต่วันนี้ยังไม่ได้เป็นนายกก็เริ่มเป็นหอกข้างแคร่ก็ทิ่มแทงเพื่อนบ้านแล้วก็สร้างศัตรูรอบตัวแหละ แต่ถามว่าพุทธอิสระกลัวไหม <laughs> ฉันเป็นคนไม่ได้วันๆไม่ได้ก้มหน้าดูโทรศัพท์ ฉันไม่ได้เป็นคนที่จะฝากชีวิตไว้บนฟองน้ำลายที่กระดกบนปลายลิ้นของคนพวกนี้ ไม่มีคุณค่าที่จะให้ทำให้ฉันสะดุ้งผวา งั้นเราไม่สนใจหรอกเราเรายึดมั่นยืนยันยืนหยัดอยู่ในอุดมการณ์และหลักการของเราว่าชาติศาสน์กษัตริย์ต้องมาก่อนแม้ชีวิตเราก็ต้องสละได้ ดังนั้นพูดตรงๆชัดเจนว่า ถ้าเมื่อใดที่คุณไปแตะต้อง เมื่อใดที่คุณไปแตะต้องคำว่าชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เกิดความเกิดกระบวนการบ่อนทำลายและทำร้ายให้สั่นคลอน เมื่อนั้นแหละคุณจะได้เจอกับพุทธอิสระและพี่น้องลูกหลานชาวไทยที่เขาจงรักภักดี